สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
คริปโตผู้ลวงทิศทางการลงทุน
มาอัปเดตราคาคริปโตกันนะครับ ในเช้านี้นั้น ราคายังคงค่อยๆ sideway ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นไปตั้ง สามล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ บวกขึ้นไป สามหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัว BTC ยู เอส ดี นั้นก็ บวกขึ้นไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็บวกขึ้นไป แปดร้อยสิบสอง กว่าดอลลาร์นะครับ ก็เป็นจังหวะอันดี แล้วก็ Luna ก็ยังคงค่อยๆบวกขึ้นมา แล้วก็กำลังบวกขึ้นมานะครับ เราสังเกตได้จาก Luna ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ เราสังเกตนะครับ ถ้าตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ถ้าต่อไปก็ไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง เร็วๆนี้นะครับ ก็จะได้กำไรกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ อันนี้ลุงก็ กล่าวตัวเล็กๆเอาไว้ก่อนนะครับ มันจะไปยังไงเท่าไหร่เราไม่สนใจสนใจแต่ว่าถ้ามันขยับทีหนึ่งมันก็ได้ตังค์ทีหนึ่งนะครับ เราก็ กินวันละร้อยสองร้อยนี่ก็มีความสุขใจนะครับสำหรับพวกคนเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็กำลังบวกขึ้นมานะครับ มีหลายท่านให้ข้อสังเกตมาว่าทำไม XRP บวกขึ้นไป ขึ้นไป เก้าสิบ บาทแล้วนะครับ XRP นะครับ ไปดู XRP กันก่อนนะครับ XRP ตอนนี้ราคาขึ้นไปที่ อย่างที่ บอกไว้ว่า ราคามันจะค่อยๆขึ้นไปที่ เก้าสิบ ขึ้นขึ้นไปที่ หนึ่งร้อย บาท เพราะอะไรครับ การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังนี่ท่านจะต้องค่อยๆจดจำนะครับ การบีบตัวเข้ามาการของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้น ราคาจะค่อยๆขึ้นไปตามจังหวะของตัวกรอบ linear regression ทีนี้นะครับ ในโอกาสนี้ราคาจะค่อยๆขึ้นไปที่ สูงสุดของเขานะครับให้ตัวนี้เป็นอะไรนะครับขออภัยนะตัวนี้เป็นคับคับคอยนะครับ <laughs> ขออภัย เพราะฉะนั้น ขออภัยนะคับคอยดีกว่านะครับ เรามาดูคับคอยกันก่อนนะครับ คับคอยนะครับมีโอกาสนะครับราคานะครับ จังหวะบีบเข้ามาหากันและราคาเลือกข้าง เพราะฉะนั้น ต้องเข้าเก็งกำไรที่คับคอยไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังคงเก็งกำไรได้นะครับ เป็นจังหวะที่เข้าเก็งกำไรแล้วราคาชี้ขึ้นไปนะครับ ราคาจะไปที่ ราคาจะไปที่จากตรงนี้ ราคาที่ ห้าสิบ บาทใช่ไหมครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าสิบแปด บาทนะครับ ตัวนี้ก็ดูเหมือนว่ากำไรไม่เยอะทีเดียว แต่ว่า กำไรก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเราดูจังหวะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแรงและก็เร็วนะครับ คือมันจะทำกำไร อย่างรวดเร็วให้กับเรา คือก่อนที่เราจะเล่นอะไรสักอย่างนี่เราจะต้องดูก่อนนะครับว่า มันจะได้กำไรมากน้อยเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าเราจะเอาเงินเข้าตัวนี้ไป ห้าสิบ บาท แล้วเพื่อให้มันทำกำไรไป แปด บาทนะครับ ตัวนี้นะครับห้าสิบ บาทมันก็จะทำกำไรไปที่ ห้าสิบหก บาทนะครับห้าสิบ บาทกับ ห้าสิบหก ก็ได้กำไรไป หก บาทนะครับแต่ในความเร็วของมันนั้นก็มีโอกาสนะครับน่าจะทำกำไรภายในวันเดียววันหรือ สอง วันนะครับ ก็เพราะว่ามันบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วทีนี้ราคาจะค่อยๆจากออกจากกัน คือจังหวะแรกนะครับ ลุงก็จะเน้นว่าต้องหาที่ Bollinger Band บีบเข้ามากันและจังหวะที่สองก็คือการบีบการจากออกจากออกจากกันนะครับ การจากออกจากกันอย่างรวดเร็วนะครับ มันจะส่งให้ราคานั้นพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ จะได้กำไรเร็วนะครับในต่อวันนะครับ คือคือเราดูภาพใหญ่โดยรวมและจังหวะของกรอบ linear regression เนี่ยมันชี้ชันไปที่ ห้าสิบแปด บาทนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเสียราคามันจะไปที่ ห้าสิบแปด บาทนะครับอันนี้ดูคับคอไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้านะครับถ้าถ้านักลงทุนเห็นแบบนี้ ก็ต้องเก็งกำไรตัวที่มันมีโอกาสที่จะทำกำไรภายในวัน สอง วันนี้นะครับ ไปดู time frame สี่ สี่ชั่วโมงหน่อยนะครับเป็นยังไงครับ โอกาสมันกำลังจะดีขึ้นไปราคาก็กำลัง พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้แล้วการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band จังหวะนี้เป็นโอกาสอันดี ราคาใกล้สุดนะครับที่มันจะขึ้นไป ทำผ่านเส้นเทรดหรือผ่านแนวต้านสำคัญหรือถ้ามันผ่านแนวต้านสำคัญตรงนี้ไปได้มันจะไปที่ห้าสิบสี่บาทแต่ถ้าไม่สามารถผ่านไปได้มันจะไปที่ห้าสิบสามบาทเท่านั้นเองนะครับเราก็ดูตรงนี้นะครับ สำคัญคือเราต้องรู้แนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับของเรานะครับที่ห้าสิบบาทนะครับส่วนแนวต้านตรงนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบแปดบาทห้าสิบหกบาทนะครับ ห้าสิบหกบาทเป็นแนวต้านสำคัญนะครับถ้ามันสามารถผ่านห้าสิบหกบาทขึ้นไปได้ก็จะไปห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดบาทนะครับเพราะฉะนั้น ฟังเพลงที่ เป็น heavy metal ใช่ไหมถ้าฟังออกนะครับ ก็จะเข้าใจว่าในเราที่ลุงเล่ามานั้นมีแต่ สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นมาอันดับแรกเราจะต้องรู้แนวรับอันดับสองต้องดูแนวต้านอันดับสามก็จะต้อง ตั้งไว้ในใจว่าเราจะต้องมีการคัดลอสหรือว่ามีการปรับเปลี่ยน สิ่งที่เราจะต้องลงทุนยังไง ทีนี้มาดูตัวถัดมานะ XRP นะครับทีนี้ก็ไปราคาที่ร้อยบาทเพราะอะไรครับ จังหวะของเขาอย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าเราเราเคยวาดเราก็เคยดูฟิโบนัชชีไว้แล้วนะครับเราก็ วาดของมันขึ้นมานะครับแล้วก็ราคามันก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับ ราคามันจะค่อยๆวิ่งขึ้นไปนะครับทุกท่านครับไปที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทอย่างใกล้สุดนะครับ เดิมทีมันจะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับที่ที่เราเคยลากกันเอาไว้นะครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็บอกว่าราคามันจะวิ่งขึ้นไปที่ เก้าสิบ บาทนะทุกคน ก็จะไปเจอแนวต้านตรงนี้ถ้าสามารถผ่านแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้ก็จะไปที่ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณว่าเป็นจังหวะให้ดูเห็นเห็นกันเฉยๆนะครับ คือคือ ลุงก็ใช้ ประสบการณ์ทั้งหมดของลุงนะครับลุงก็ค่อยๆดูนะครับแล้วก็มันจะแม่นยำกว่านะครับท่านนักลงทุนครับ การเคลื่อนที่ของมันจะแม่นยำกว่านะครับ มันจะบ่งบอกเราได้ชัดเจนกว่านะครับแล้วตอนนี้กรอบ linear regression กำลังค่อยๆชี้ชันขึ้นไปนะครับ กำลังค่อยๆชี้ชันขึ้นไปนะครับ เดิมทีนะครับเดิมทีนะครับ ถ้าจำได้กรอบ linear regression มันจะประมาณนี้ใช่ไหมครับ มันจะเป็นจังหวะ sideway down ลงมาประมาณนี้แต่ตอนนี้คือมันค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ จังหวะของ XRP นะครับถ้าเกิดว่า อันนี้ก็หนึ่ง ประมาณแปดสิบกว่าบาท จากแปดสิบบาท อาจากเจ็ดสิบบาทขึ้นไปเก้าสิบบาทนะครับ ก็น่าสนใจแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันมันจะขายมันจะขายเพื่อทำกำไรเราก็ต้องดูจังหวะในตัวนี้เป็นตัวหนึ่งอีกตัวสำคัญนะครับ เราจะต้องรู้ว่ามันจะต้องขายที่เท่าไหร่หรือจะต้องเราจะต้องขายที่เท่าไหร่นะครับเราก็ต้องดู อาร์ เอส ไอ นะครับ เราต้องเอา อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาดูว่า มันจะต้องขายที่เท่าไหร่นะครับ มันจะเริ่มขายหรือยังนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันเริ่ม ขึ้นไปชน overbought หรือยังนะครับ มันขึ้นไปชน overbought หรือยังนะครับ ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้ามันย่อตัวลงมามันจะย่อตัวลงมาที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ขายได้สนได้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 จริงนะครับ คือปกติเราจะดูแนวโน้มขาขึ้นอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้เราจะดูว่าถ้ามันขึ้นมาแล้วมันชี้ลงหักลงมาเนี่ยเราจะต้องทำกำไรที่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันชี้ลงมาปุ๊บเราก็ต้อง ขายที่ตรงนี้ทันทีนะครับขาย เพื่อตรงนี้เป็นกำไรสูงสุด ของหนนี้นะครับ แต่ว่าพอมันลงมาเสร็จแล้วมันจะพุ่งขึ้นไปเมื่อไหร่นะครับ เราจะต้องดูจังหวะของมันนะครับ เราก็เอาเก่าๆของเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับ ที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับว่า อ่าแล้วมันจะขึ้นไปยังไงนะครับ มันจะมีโอกาสขึ้นไปไหมเราก็ลองเอาเก่าๆของมันนะครับ ลากสิ่งเก่าๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ มาดูแล้วกันนะครับ ดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นจะเป็นไปอย่างเป็นแนวโน้มเช่นไรนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ขึ้นมา แสดงว่ามันยังขึ้นไปได้อีกนิดนึงนะครับมันยังคงจังหวะมีโอกาสขึ้นไปได้อีกนิดนึงเพราะนั้นยังคงจะต้องอดทนต่อไปเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ยังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ กำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบ เก่าแล้วก็ใหม่นะครับเก่าแล้วก็ใหม่ เราก็มาดูนะครับว่าถ้าลากเส้นขึ้นมานี้มันจะต้องเป็นยังไงนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเพราะนั้น เราก็ดูจังหวะของมันได้นะครับว่าถ้ามันขึ้นไปต้องอีกนิดหนึ่งนะครับแสดงว่า ตัวนี้มันจะต้องขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเพราะนั้นเราก็ต้องมารอว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะขึ้นมาชนตัวนี้ก่อน ก็คือประมาณสัก ร้อยสี่บาทนะครับ เราก็ ตั้งขายไว้ที่ร้อยบาทร้อยสี่บาทก็ได้หรือร้อยบาทก็ได้นะครับ ตั้งขายไว้ที่ร้อยบาทนะครับ ตอนนี้นะครับตั้งขายที่ร้อยบาทนะครับ พอเราดูสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ตัวนี้ก็คือตั้งขายที่ร้อยบาทนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญ ตัวนี้ก็คือแนวต้านสำคัญนะครับตัวนี้แนวรับตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบสี่บาทนะครับ เก้าสิบสี่บาทจะไปถึงร้อยบาทนะครับ อ่าร้อยสี่บาทแล้วกัน ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะต้องคัดลอตที่ร้อยสี่บาทนะครับ หรือมันจะเกินหรือเปล่าก็อยู่ที่ ดุลพินิจของใครของมันนะครับว่าท่านจะเอากำไรที่เท่าไหร่ พอถึงร้อยสี่บาทมันจะชี้ลงนะครับ พอพอมันชี้ลงเสร็จเราขายที่ร้อยสี่บาทเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มารอช้อนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคามันจะย่อลงมานะครับ คือเราจะต้องรู้ว่ามันจะย่อเท่าไหร่ เราก็รอรับที่มันย่อว่ามันลงมาที่ เก้าสิบบาทเราก็รอรับที่เก้าสิบบาท แค่นี้เองครับวิธีการเล่นนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าท่านขี้เกียจซื้อขายซื้อขายแบบนี้ท่านก็ถือยาวเลยเพราะว่าจังหวะของมันเนี่ย มันบอกว่ามันจะขึ้นไปแล้วก็ ไปอีกยาวนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่รีบใช้เงินหรือเงินเย็นมากๆนะครับ จังหวะของมันนี่มันจะวิ่งขึ้นไป ถ้าดูภาพใหญ่โดยรวมมันจะวิ่งขึ้นไปราคาจะไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท ตอนนี้นะครับถ้ามันจะขึ้นไปนะครับ คือคือถ้าเกิดไม่รีบขายท่านก็ ดูเรื่อยๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับราคามันจะวิ่งขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบหกบาท นะครับถ้าเกิดท่านเข้าไว้ตั้งแต่เจ็ดสิบบาทนะครับหกสิบบาทที่มันย่อลงมาต่ำสุดใช่ไหมครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นไปที่หนึ่งร้อยสามสิบหกบาท คือเราถือเราก็ ดูจังหวะของมันคือถ้ามันเป็นขาขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำการขายใดๆทั้งสิ้นเราก็แค่ ดูเงินเรางอกเงยนะครับดูเงินทำงานนะครับ ก็ให้ปล่อยให้เงินทำงานไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เงินเราทำงาน แล้วเราก็อย่าลืมนะครับลอง เราสิ่งที่มนุษย์ทุกคนของเราต้องมีก็คือการรักษาศีล การเกรงกลัวละอายต่อการทำบาป แล้วก็การให้ทานนะครับโอนมาให้ลุงก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกหรือไม่สะดวก ก็มีหมายเลขบัญชีใน Open Chat นะครับช่วงนี้ลุงก็ไม่รับ คนใหม่นะครับเราไม่รับสมาชิกใหม่ๆท่านที่กดสมัครมาลุงก็ไปยกเลิกนะครับไม่เข้าเพราะว่า มีสมาชิกเพียงสามร้อยกว่าคนนี้ลุงก็ดีใจแล้ว ก็แค่ตรงนั้นก็พอจะพอเพียงแล้วนะ ให้เรารู้กันแล้วเราก็มาคุยกันได้สบายๆนะครับ จะโพสอะไรก็ตามสบายท่านแต่ว่า ถ้าลิงก์ออกไปข้างนอกลุงลุงไม่อนุญาตนะครับ เร็วนี้ก็จะมีเพลงมาให้ฟังกันนะครับให้เพลงให้ระบงระบายกันนะครับก็จะได้มีความสุขนะครับ จริงๆแล้ว ในการดูนะครับดูกราฟเนี่ย คือถ้าเราเราเล่นเป็นวันนี่เราจะเล่นดูกราฟรายวันนะครับเป็นเป็น time time frame day แต่ถ้าเราเล่นเป็น T-Flex เล่นเป็นอ่า เป็น เป็นที่มันได้ตังค์แบบขึ้นขายลงซื้ออะไรพวกนี้ ไอ้ตัวนั้นต้องใช้ ความเร็วห้านาทีหนึ่งนาทีห้านาทีหนึ่งนาทีสิบสองนาทีอะไรประมาณประมาณนี้นะครับ อ่าก็ในในใน Open Chat ใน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 ไลฟ์ไลฟ์ TikTok ก็จะมีคนไป ไลฟ์กันเยอะแยะจะต้องมี เอ็ม เอ เอ็ม เอ เท่านั้นเท่านี้มีอะไรอย่างง้นอย่างนี้ อันนั้นเขาใช้ดูรายรายเป็นนาทีนะครับ ซึ่งมันใช้ความเร็วแล้วก็ จริงๆถ้าเกิดว่าถ้าลุง สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ก็ก็น่าจะทำได้แต่ว่า เราเล่นด้วยความสบายใจนะครับ ความเปรียบเทียบในการเล่นในกราฟเนี่ยเรารู้จังหวะของเราเฉพาะ จังหวะที่มันจะเกิดขึ้นในในแต่ละ day นะครับ เป็น time frame day เพราะฉะนั้น ก็ฝากให้นักลงทุน ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า เขาเล่นกันยังไงนะครับเราไปดูแล้วก็หาความรู้ไปเรื่อยนะครับอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะครับไปดูจังหวะของเขาเขาจะทำยังไงอะไรต่อไปเราก็ดูเข้าไป เขาจะอะไรยังไงก็แต่ว่าเรารู้ไว้ไว้ว่า สิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังแล้วก็อ่านเกมให้ท่านเห็น มันมีสาเหตุแล้วก็มีเหตุปัจจัยมา จากสิ่งที่ ลุงเล่าให้ท่านฟังแล้วก็ลากของเก่าเทียบของใหม่ เราก็เป็นจังหวะตามนี้นะครับท่านจะ พิจารณาดูนะครับทุกคนหลังจากที่ดูแล้วต้องดูเป็นนะครับ เราจะต้องใช้อะไรยังไงนะครับโดยเฉพาะ อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เป็นตัวชี้ชัดว่าเราจะเข้าซื้อหรือไม่เข้าซื้ออยู่ที่สองตัวนี้นะครับลุงก็ฝากท่านนักลงทุนไว้ด้วยนะครับ ก็พิจารณาด้วยนะครับศีลทานสมาธิภาวนานะครับ ศีลทานภาวนานะครับ ศีลทานภาวนาเท่านั้นนะครับด้วยความเคารพไว้พบกันในเมื่อท่าน ร่ำรวยแล้วก็มีความสุขใจในการที่เล่นเทรดคริปโต สู้ๆไปด้วยกันสวัสดีครับ
Baby Monster!
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
จะมาเทคคริปโตว่าไงดูแนวรับแนวต้านจากคาตลอดมองรอจังหวะโอกาสนับเทรับคนสำคัญ ลุงเทพคริปโตว่าไง